มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะ ทะเลาะกับเมีย หรือหมูร้านกูไม่อร่อยวะ
คืองี้นะเว้ยเพื่อน มึงฟังกูดีๆเลยนะ
เออ
ไอ้
เออ มึงก็พูดมาดิวะ เรื่องของมึงก็เหมือนเรื่องของกู
คืองี้นะเว้ย ไอ้ เดือนไปไหนวะ
ไอ้ห่าเขาไปวิ่ง นี่ตกลงเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ เอาดีๆ หรือว่านกเขามึงไม่ขัน
ทุย ไม่ใช่ มึงจะบ้าเหรอ
ล้าเลยมึง
ก็ได้ สมมตินะเว้ย สมมติมึงมีแฟนอยู่คนหนึ่งไม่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  มึงมีเมีย
เออ
เพราะมึงแต่งงานแล้ว
อืม
มึงมีเมียอยู่คนหนึ่ง แล้วมึงก็อยู่กับเมียมึงนอนกับเมียมึงทุกวัน มีแฟนเก่ามึง ที่มึงเคยแบบรักมาก ตั้งแต่มัธยมมหาลัย ย้ายมาทำงานที่เดียวกับมึง มาปะกับมึงมาเจอกับมึงต่อหน้า มึงทำไง
ถ้าเป็นกูนะ กูให้ใครสักคน ย้ายที่ทำงานออกไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ